คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าเกมที่ห่วย ต่ำช้า สามานสถุนถอยจังไรระยำที่สุดในจักรวาลทางช้างเผือกนี่คืออะไร คุณก็อาจจะพูดชื่อเกมหมาๆที่คุณเล่นแล้วหัวร้อนใช่ปะก็อย่างเช่น Dota Valo League of Legends Counter Free Fire หรือถ้าคุณแก่ขึ้นมาหน่อย คุณอาจจะบอกว่ามันคือเกม Ride to Hell Retribution Flat Out สาม หรือ Alone in the Dark Illumination ใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณขุดลึกลงไปกว่านั้น ลงไปในใจกลางของกองขยะเกมเหี้ยแล้ว ทะลุเลยเกมห่วยในตำนานอย่าง อี ที ลงไป คุณจะเจอเกมขับรถสิบล้อเหี้ยๆที่วางขายเมื่อปี สองพันสาม เกมหนึ่ง ชื่อ Big Rig Over the Road Racing เว้ย มีใครเคยได้ยินชื่อเสนียดหูนี่ปะส่วนตัวผมรู้จักตอนที่ Angry Video Game Nerd เอามาด่าเมื่อหลายปีก่อนนู่นเลยเว้ย แม่งเหี้ยชนิดที่ว่าได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนเกมที่น้อยที่สุดของ Metacritic อีก ซึ่งนัก Review ที่ให้คะแนนเยอะที่สุด แม่งให้ตั้ง สิบ คะแนน เต็มร้อยอย่างไอ้เหี้ย ซึ่งผมชอบ Review เขาคนนี้มาก แม่งบอกว่าถ้าเกลียดใคร ให้ส่งเกมนี้ไปให้มันเล่น แล้วเป็นล้อมันเว้ย ว่าวายมึงเล่นเกม Big Rig ไอ้ควายวายแม่งเหี้ยขนาดว่าถ้ามึงเล่น มึงจะโดนล้อไม่ต่างอะไรกับมึงขี้แตกโรงเรียนเลย ซึ่งคุณอาจจะสงสัยว่าเกมแม่งเก่าแล้ว คนก็เอามาพูดกันแล้ว มึงจะเอามาบ่นทำไมวะ ถ้าคุณคิดว่าความเหี้ยแม่งหายไปตามกาลเวลาแล้วแล้วก็ คุณคิดผิดสัสๆเลยเว้ย เพราะมันเพิ่งเอามาวางขายใน Steam เมื่อตอนต้นเดือนนี้เอง เผยแพร่ความจังไรให้เด็กรุ่นใหม่ได้สัมผัสกันอย่างทั่วหน้า ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าไอ้เหี้ยเกมเหี้ยๆแบบนี้มันมีคนเล่นด้วยเหรอวะ ตอนนี้แม่งมีคนเล่นเยอะกว่า Dustborn อีกเว้ย คุณเลือกเล่นเกมเหี้ยนี่มากว่าเกมโวกอะคิดดูแล้วกัน แล้วมันจะเหี้ยขนาดไหนวะ งั้นเราจะมารอช้าอยู่ทำไมล่ะ เรามาเตรียมพวงมาลัยไหว้หน้ารถให้พร้อม เช็ดหน้าเชกัวล่าที่พังโคลนให้สะอาด ซื้อตุ๊กตามิชลินมาติดตรงเสาอากาศ แล้วเรามารู้จัก Big Rig Over the Road Racing แบบคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ เรามาเริ่มจากคำถามง่ายๆกันก่อนเลยดีกว่า ว่าเกมเหี้ยเลยว่า Big Rig ถ้าเราดูกล่องแม่ง ใช่เว้ยสมัยก่อนเกม พี ซี เขาขายกันเป็นกล่องกระดาษโง่ๆแบบนี้แหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากได้กล่องนี้มาเป็นลาคี เป็นเสดียดบ้าน คุณสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอาเป็นว่าหน้ากล่องเราจะได้เห็นรถสิบล้อ ขับหนีตำรวจมันซุกยาบ้าไว้ แล้วพอพลิกกล่องไปด้านหลัง มันก็จะเขียนประมาณว่าเราต้องขับรถสิบล้อหนีกฎหมายไปทั่วอเมริกา เพื่อเข้าเส้นชัยก่อนคู่แข่ง พร้อมฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด่านสี่ด่าน ขับระยะทางเป็นพันไมล์ทั่วอเมริกา และมี challenge สามด่าน ถ้าดูแค่นี้ก็แนวแนว Need for Speed ปะที่มีขับรถหนีตำรวจเหมือนกัน ก็น่าสนุกดีเหมือนกันเนาะ แต่อย่าให้การตลาดมันมาหลอกคุณเว้ย ไอ้ที่แม่งเขียนมาเมื่อกี้ทั้งหมดแม่งตอแหลหมดเลย ขนาดจะเรียกว่าเกมมันยังไม่ได้เลยเว้ย เพราะไอ้เวอร์ชั่นที่มันออกมาตอนแรกแม่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ยังไม่เสร็จเลย เอ ไอ แม่งยัง bug ขนาดรถคู่แข่งไม่ขยับสักนิด แถมพอขับชนะ แม่งยังขึ้น Your Winner ไม่มี a หรือ the ผิด grammar ชิบหาย จนคนเอามันล้อถึงตอนนี้ ซึ่งตอนที่เวอร์ชันนี้ออกมาขาย มันไม่เคยมีขายในไทยเว้ย ถ้าคุณอยากจะเล่น จะต้องตัดแขนตัดขาออกข้างนึง ควักลูกตา แล้วก็เลี้ยงนกแก้วเท่านั้น ซึ่งก็ทรมานน้อยกว่าเล่นเกมเหี้ยเนี่ยนะ แล้วพอเช็คไปเช็คมา ปรากฏว่าเวอร์ชันที่ออกมาตอนแรกแม่งไม่ใช่เวอร์ชันเกมที่สมบูรณ์เว้ย พอหลังจากนั้น สาม เดือน แม่งมี patch หนึ่งจุดศูนย์ ออกมาเว้ย ซึ่งในแง่ของเกมนะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ คือเวอร์ชันที่สมบูรณ์แล้วเว้ย แล้วก่อนหน้านี้มันคือเวอร์ชันอะไรวะ เอาเหี้ยอะไรมาขายวะเนี่ย ซึ่งก็โชคดีนะ เวอร์ชันที่เอามาลง Steam ตอนนี้ และเป็นเวอร์ชันที่เราจะเล่นกัน เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ เป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดที่มันเคยทำมา ซึ่งพอผมอ่านแผนแล้วผมชอบมาก โดยเฉพาะบรรทัดสุดท้าย แม่งเขียนว่าพัฒนาเกมให้เสถียรมากขึ้น แล้ววงเล็บว่า thanks to sex แหมไอ้เหี้ย มึงไปเย็ดแล้วอารมณ์ดีเลยตัวเบา มีอารมณ์พัฒนาเกมขึ้นมาเลยนะไอ้สัตว์ แล้วก็ไม่ต้องทักมานะนี่คือชื่อ Steam รู้แล้วรู้แล้ว แต่แม่งฮาเลยขอแซวหน่อยแล้วกัน อ่ะ ทีนี้เราก็รู้จักเกมกันแบบคร่าวๆแล้ว งั้นเรามา อ่าเชี่ยกูยังไม่อยากเล่นเลยอ่ะ ขอไปเล่นเกมอื่นได้ปะอย่าง FATAL FURY หรือ Garou Densetsu ที่กลับมาทำต่ออีกครั้งในรอบ ยี่สิบหก ปี ในชื่อ FATAL FURY City of the Wolves เกมเดียวกับที่โผล่กลางสนามมวยปล้ำใน WrestleMania นั่นแหละ ซึ่งภาคนี้ก็ได้รับการอัปเกรดกราฟิกครั้งใหญ่จาก sprite ทู ดี ที่โคตรสวย เป็น Full ทรี ดี ที่สวยไม่แพ้กัน พร้อมกับการกลับมาของตัวละครที่เรารักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเทอร์รี่โบการ์ด ร็อกฮาวเวิร์ด ฮารุโตะฟูตาบะ บีเจเน็ต หรือตัวละครใหม่ๆอย่าง Vox Reaper และนักมวยไทยที่ในบีฟเขียนว่าเป็นผู้หญิง ชื่อปรีชา ชื่ออย่างนี้มึงอยากให้กูเชื่อเป็นผู้หญิงจริงเหรอบอกตรงเลยนะ ความจริงก็คือความจริงว่ะ และแขกรับเชิญพิเศษจากซาวาโทเล่กานาชีก็ดีเจที่โผล่มาเปิดเพลงใน WrestleMania นี่แหละ กับนักบอลในตำนานอย่างคริสเตียโนโรนัลโด ตัวละครที่โผล่มาปุ๊บแม่งได้ที่หนึ่งในทัวร์นาเมนต์เลย มึงจะเก่งในชีวิตจริงอย่างเดียวไม่พอ มึงยังจะมาเก่งในเกมอีกเหรอ ชีวิตมึงทำไมมันน่าอิจฉาจังวะ และตัวละครอีกมากมายก็จะมีคุณเล่นในเกมนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบตัวละครพวกนี้ แต่สีชุดแม่งไม่ถูกโฉลกกับราศีคุณสุดๆ เล่นกับใครก็ซวย แหลกจนแพ้ตลอด คุณก็สามารถได้ปรับสีชุดให้เข้ากับโฉลกของคุณใน Color Edit ได้ด้วยเหมือนกัน และยังไม่พอ ปีนี้เราจะได้ ดี แอล ซี ซีซั่นหนึ่งอย่างแอนดี้โบการ์ด เคนและชุนหลีจาก Street Fighter โจฮิกาชิ และมิสเตอร์บิ๊กที่จะปล่อยทุกๆ สอง เดือนให้เราอย่างฟรีๆกันไปเลย ใจป๋าสุดๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่เกมต่อสู้แล้วกลัว ควงจอยอย่างไงท่าก็ไม่ออก กลัวว่าเข้าไปแล้วจะโดนกระทืบเป็นกระสอบทราย เกมนี้ก็จะมีระบบบังคับแบบใหม่ที่เรียกว่า Smart Style ที่ทำให้คุณสามารถออกท่าทำคอมโบสู้กับพวกโหดๆได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นไก่ให้พวกเขากินฟรีๆอีกด้วย แต่ถ้าคุณไม่อยากสู้กับใคร แต่อยากมาเสพเนื้อเรื่องเฉยๆ เกมก็ยังมีโหมด Episode of South Town โหมดเนื้อเรื่องที่จะผสมผสานการเล่นระหว่างเกมต่อสู้ เกม อาร์ พี จี และมินิเกมต่างๆ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้เนื้อเรื่องและระบบของเกมมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายนักสู้ เล่นเกมนี้เพื่อเป็นที่หนึ่งในใต้หล้าเท่านั้น เกมนี้ก็ยังมีระบบออนไลน์แบบ Rollback Netcode และ Cross Platform ที่ทำให้คุณสามารถเล่นเจอกับคู่ต่อสู้ในทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น PlayStation Xbox หรือคอม ได้แบบลื่นปลื้ดกับคนทั่วทุกมุมโลกเลยเหมือนกัน โอ้โห เกมดีขนาดเซียมพังยังจูบขนาดนี้ แล้วเราจะไม่เล่นได้ไงล่ะ คุณสามารถเล่นเกมนี้ได้ทั้ง PlayStation ห้า PlayStation สี่ Xbox Series S และ S Steam และ Epic Games Store ได้ตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับ อ่าโอเค ได้เล่นเกมดีๆ แล้วค่อยมีแรงทนความเหี้ยของเกมระยำระยำขึ้นมาหน่อยแล้ว งั้นเรามาเริ่มเครื่องทรมานด้วยการมาเล่นเกมเหี้ย Big Rig กันเลยครับ เริ่มเกมมาไม่มี cutscene โลโก้บริษัทเหี้ยอะไรทั้งนั้นเว้ยโผล่มาเมนูเลย ซึ่งก็จะมีโหมดเกมให้เราเล่นอยู่ สอง โหมด ก็คือ Custom Race กับ Random Race แล้วก็ Option High Score Credit แล้วก็ออกจากเกม งั้นเรามาเริ่มจากออกเกมก่อนละกัน โอเค มาทำงานได้ อย่างน้อยก็รู้ว่าถ้าปุ่ม เอฟ สี่ กูพัง จะได้รู้ว่าออกยังไงแล้วกันไอ้เหี้ย อ่ะ กลับเข้าเรื่องก่อน ในฐานะที่เป็นผู้เล่น พี ซี ที่ดี เรามาเข้า option กันก่อนเลยดีกว่า แม่งปรับเหี้ยอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลยเว้ย เสียงก็ปรับไม่ได้ key binding ก็ไม่มี Resolution ก็ไม่มีให้ปรับ มีแค่ปรับกราฟิกก็แค่สี่อันนี้เท่านั้น ซึ่งถ้าเทียบกับ The Sims หนึ่ง เกมที่ออกก่อนเกมเหี้ยนี่ สาม ปี ยังมี setting ที่เยอะกว่านี้เลยเว้ย อ่ะ มาที่โหมดเกม เรามาเริ่มจาก Custom Race ก่อนดีกว่า มันคือโหมดแข่งรถทั่วๆไปนั่นแหละ คุณเลือกรถ เลือกด่าน แล้วก็ไปแข่ง แค่นี้เลยสั้นๆ ซึ่งรถก็จะมีให้เราเลือก สี่ คันเว้ย ก็จะมี Thunder Mega One Thunderbull แล้วก็ Sunrise ดับเบิลยู ทเวลฟ์ ซึ่งรถเหี้ยพวกเนี้ยแม่งไม่ต่างอะไรกันเลยเว้ย ขับก็ขับเร็วใกล้ๆกัน แถมไฟท้ายแม่งเสือกบั๊กแสดงไฟออกมาหลุดออกมาจากหลอดไฟท้ายรถอีก แต่นี่ก็ทำให้ผมชอบรถ Sunrise ที่สุดเว้ย เพราะไฟแม่งอยู่ตรงท้ายตู้คอนเทนเนอร์ เหมือนแม่งอายที่อยู่เกมเหี้ยนี่ตลอดเวลา ซึ่งแม่งอูวูมาก น่าเปลี่ยนชื่อเป็น Truck จังจริงๆ พอเราเลือกรถได้ปุ๊บ เราก็จะมาเลือกด่านกันต่อ ซึ่งมันก็มีทั้งหมด ห้า ด่านเว้ย ไอสัตว์หลังกล่องแม่งบอก สี่ ด่านก็ตอแหลแล้วนะ ก็จะมี Devil Passage Devil Passage ทู Forgotten Road วัน Forgotten Road อ้าวไม่ใช่ Night Ride แล้วก็ Small Town Road เอาเราไม่มี Forgotten Road สอง แล้วมันจะใส่เลขหนึ่งมาให้กูงงทำเหี้ยอะไรวะ ซึ่งไอ้ด่านพวกนี้แม่งมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งเว้ย คือแม่งบั๊กเหี้ยเหี้ยจนเล่นไม่ได้เลยเว้ย คุณเห็นหญ้าข้างทางปะถ้าเกมขับรถปกติ ขับรถตรงหญ้ามันจะช้าลงใช่ไหม เกมเหี้ยนี่เร็วเท่าเดิม คุณเห็นทางเขาชันตรงนั้นปะเกมปกติไต่ไม่ขึ้นใช่ไหม เกมเหี้ยนี่ขึ้นได้เลย คุณเห็นตึกเห็นเสาเห็นพวกบ้านพวกนี้ปะใช่พวกคุณเห็นเว้ยแต่รถแม่งไม่เห็น วิ่งผ่าทะลุไปได้โดยที่ไม่ชนเหี้ยอะไรทั้งนั้น สิ่งปลูกสร้างเกมเหี้ยนี่แม่งไม่มีตัวตน ขนาดที่สตงมาสร้างตึกในนี้ก็ไม่ถล่มอ่ะ แถมเกมเหี้ยนี่แม่งเชื่อเรื่องโลกแบนมากเว้ยทำให้ถ้าคุณขับตรงไปเรื่อยๆ รถแม่งตกโลกทันที รถเกมเหี้ยนี่มันไม่น่าติดแอร์แบ็กนะ น่าจะติดร่มชูชีพไม่ก็ jetpack มากกว่า แต่มันมีอยู่สองด่านเว้ยที่ชิบหายกว่าด่านอื่น ก็คือ Forgotten Road ที่ด่านแม่งมีสะพานนะ แต่เสือกทะลุลงไปเลย แค่พื้นมันยังทำให้มันดีไม่ได้เลยเหรอ อีสะพานแม่งก็ลอยยิ่งกว่าหน้าสกอยโป๊ะแป้งผิดเบอร์ยังไม่ลอยขนาดนี้เลยและไอ้ด่าน Small Town Road ที่แม่งบั๊กจัด ถ้าคุณเล่นด่านอื่นก่อนเล่นด่านนี้เกมแม่ง crash เด้งออกไปทันทีเลยเว้ย คุณต้องตั้งใจทรมานตัวเองด้วยการกดมาเล่นด่านเหี้ยนี่เป็นด่านแรก ถึงจะเล่นได้ ซึ่งแม่งก็บั๊กไม่ต่างเหี้ยกับด่านอื่นเลย เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากประสาทแดกเหมือนผมตอนนี้ ก็ช่างแม่งเหอะ แล้วพอเราเลือกสองอย่างนี้ปุ๊บเราก็เข้าไปเล่นทันทีเลยเว้ย แข่งกับรถอะไรก็ไม่รู้ที่เราก็ไม่ได้เลือก แล้วอย่าหวังว่าจะเล่นกับเพื่อนได้นะ นอกจากเกมมันจะไม่มีโหมดเล่นสองคนแล้ว มันยังจะไม่มีเพื่อนมึงคนไหนที่อยากทรมานกับมึงด้วยการเล่นเกมเหี้ยนี่ด้วยเว้ย ซึ่งเป้าหมายของเกมเหี้ยนี่คือคุณต้องเข้า checkpoint ให้กรอบตรงนี้ขึ้นเป็นสีเขียวให้ครบ ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเว้ย แล้วพอชนะก็จะขึ้นหน้าต่างว่า you are winner grammar ผิดๆหลากลางจอเลย ซึ่งผมจะเล่าว่าจริงๆ แล้ว patch หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย แม่งแก้เป็น you win ไปแล้วนะ แต่พอมันเอามาลง Steam การเขียนถูก grammar ไม่ฉลาดเกินไปเว้ย dev เลยแก้ให้กลับไปเป็น you are winner เหมือนเดิม ความเร็วเป็นของปีศาจ ความฉลาดเป็นของซามูไร แต่ความโง่จังไรเป็นของ Big Rig สินะ แต่ถ้าถามว่าถ้าแพ้แล้วมันจะเขียนว่าอะไรวะ ก็นอกจากจะตอบว่ามึงแพ้แต่เลือกเล่นเกมเหี้ยนี่แล้วอะนะ ก็คือคุณไม่มีทางแพ้เว้ย คุณจำเวอร์ชั่นแรกที่ผมบอกว่า เอ ไอ แม่งพังจนรถแม่งขยับได้ปะเวอร์ชั่นนี้รถขยับเว้ย แต่ เอ ไอ แม่งโง่มาก นอกจากมันจะขับช้าเป็นอาม่าขับรถแล้วอะนะ แม่งยังไม่ขับเข้าเส้นชัยอีกด้วยเว้ย ไม่ว่ามันจะนำคุณมากขนาดไหน เอ ไอ ก็จะหยุดรถตรงหน้าเส้นชัย ไม่มีพิกเซลไหนข้ามเส้นชัยเด็ดขาดทำให้ต่อให้คุณขับรถโง่ ตาบอด แขนด้วนสามข้างขนาดไหน คุณก็จะชนะเกมเหี้ยนี่เสมอเว้ย แล้วถ้าขับชนตูดแม่งล่ะ รถแม่งเด้งเข้าเส้นชัยไหม คุณจำที่ผมบอกว่าสิ่งก่อสร้างเกมเหี้ยนี่แม่งไม่มีตัวตนได้ปะนั่นรวมถึงรถด้วยเว้ย ขับรถชนแม่งยังไงก็ทะลุ เป็นเกมที่คุณไม่มีทางแพ้อย่างแท้จริงเลย ซึ่งพอเราเริ่มขยับรถเมื่อไหร่นะ เราจะได้สัมผัสกับระบบบังคับเกมนี้ ที่ผมนึกคำอื่นไม่ออกนอกจากคำว่าโอ้โหไอ้เหี้ย อ่ะ คือมันอย่างนี้ครับ เกมมันมีการบังคับ ห้า ปุ่มเว้ย ก็คือเดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แล้วก็เบรก ถามว่ามันคือปุ่มอะไร ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไหมไม่ มันคือลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็ space bar เว้ย เพราะฉะนั้นใครใช้คีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์มึงอดเล่นเกมนี้ทันที ซึ่งถือว่ามึงโชคดีสัสๆเลยนะไอ้เหี้ย ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มขึ้น รถจะขยับไปข้างหน้าเว้ย อันนี้ปกติ แต่มันจะเริ่มไม่ปกติตรงซ้ายขวาเว้ย การเลี้ยวของเกมเหี้ยนี่มันแย่แบบแย่มากๆ บังคับยากพอๆกับบังคับใจเธอให้กลับมารักคุณเหมือนเดิม คุณจะรู้สึกได้เลยว่าจะเลี้ยวแต่ละที แม่งมันหมุนพวงมาลัยเป็นสิบรอบ ก็รถเหี้ยนี่จะเลี้ยวสักนิดหนึ่ง แต่ปุ่มที่เหี้ยที่สุดคือปุ่มเบรก ซึ่งมันจะมีสองปุ่มไว้คือปุ่มถอยหลังกับปุ่ม space bar ไอ้ปุ่มถอยหลังเนี่ย เราเดินหน้าอยู่แล้วกดถอยหลัง แม่งจะค่อยๆลดความเร็วลงเว้ย แล้วพอถึงศูนย์ปุ๊บ แม่งก็จะค่อยๆถอยหลังออกไป ส่วนเบรกเนี่ยแม่งจะทำงานเหมือนถอยหลังเว้ย แต่ความเร็วจะลดทันที พร้อมเสียงเบรกที่แสบแก้วหูชิบหาย ซึ่งปุ่ม space bar แม่งไม่ได้เหมือนเบรกเว้ย แต่แม่งเหมือนปุ่มถอยหลังเร็วๆมากกว่า เพราะพอความเร็วมันไปตกอยู่ที่ศูนย์ปุ๊บ แม่งไม่หยุดเว้ย รถแม่งถอยหลังต่อเลย กูไม่เข้าใจมาก การโปรแกรมให้รถมันหยุดนี่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ความเหี้ยเกมนี้คือมันลืมใส่ limit ความเร็วตอนถอยหลังเว้ย ว่ามันจะเร็วได้สูงสุดตรงไหน ต่างจากขับเดินหน้าที่แม่งเร็วจำกัดไว้ที่ประมาณแค่แปดสิบทำให้การขับรถถอยหลังของเกมเหี้ยนี่แม่งเร็วกว่าเดินหน้าเว้ย เป็นการขับรถที่รู้สึกโง่เหี้ยๆซึ่งถ้าถามว่าเร็วมากขนาดไหน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ก็เลยหาอะไรมาทับปุ่ม space bar ไว้ แล้วก็ออกไปซื้อน้ำยาฆ่าหญ้ามากินเว้ย ครึ่งชั่วโมงกลับมาเกมค้างที่ความเร็ว เออ เลขไมล์ทะลุกรอบน่าจะเร็วกว่าแสงไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย แล้วคุณจำที่กล่องแม่งเขียนว่าขับรถเป็นพันไมล์ทั่วอเมริกาใช่ปะแม่งเกินกว่าพันไมล์ก็จริงนะ แต่แม่งไม่ใช่อเมริกาดิ แม่งเป็นจักรวาลต่างหากไอ้เหี้ย เพราะงั้นไอ้กล่องเกมควยนี่แม่งตอแหลกูอีกแล้ว แล้วฟังก์ชันอย่างอื่นที่เกมขับรถมันมีอย่างดูกระจกหลังล่ะ เปลี่ยนมุมมองคนเล่นล่ะ shift เกียร์ล่ะ บีบแตรล่ะมันมีไหม มึงคิดว่าเกมเหี้ยๆที่ทำให้เดินหน้าถอยหลังยังไม่ได้ มันยังกล้าทำอะไรยากๆอย่างนั้นด้วยเหรอ ที่พูดมาทั้งหมดมันไม่มีสักอย่างเลยเว้ย ขนาดเพลงมันยังไม่มีเลย เงียบเหมือนมึงแว้นรถในสถานปฏิบัติธรรมอ่ะ โอเค โหมด Custom Race แม่งขยะ แล้ว Random Race ล่ะคืออะไร แม่งคือ Custom Race เว้ย แต่แค่มันจะสุ่มรถสุ่มด่านให้เราแค่นั้นเอง บั๊กเหี้ยอะไรทุกอย่างที่มึงเจอใน Custom มึงก็จะเจอในนี้หมด เอาแล้วไอ้หนีตำรวจส่งของสาม challenge ที่แม่งเขียนหลังกล่องคือเหี้ยอะไรวะ ไม่มีเว้ย ไอสัตว์ตอแหลกูทุกอย่างเลยเกมเหี้ยเนี่ย แล้วคุณเชื่อไหม ขนาด High Score แม่งยังบั๊กเลย คุณดูเวลาที่มัน record กูเล่นเก้าตา แม่งเวลาเท่ากันทุกตา มึงบ้าแล้ว กูต้องเป็นคนที่ขับรถเสมอต้นเสมอปลายมือนิ่งเหี้ยๆถึงทำให้แม่งเป๊ะหลักวินาทีได้ขนาดนี้อ่ะ แล้วถ้าคุณถามว่าทำไมไม่ลองเล่นอีกตาจะได้ครบสิบล่ะ high score จะได้เต็มบอร์ด ผมทำไม่ได้ครับ เพราะแม่งบั๊กไอ้เหี้ย และยังไง high score สุดท้ายก็ไม่ขึ้น เกมหัวข่วยจริง ๆ ซึ่งถ้าคุณดูจนถึงตอนนี้แล้วคิดว่าเออ โหมดแม่งหมดแล้ว ฝันร้ายน่าจะจบแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปใน Steam Page แล้วสังเกตดูดีๆ คุณจะเห็นว่าไอ้สัตว์แม่งมี ดี แอล ซี สองอันเว้ย ตอนกูเห็นตอนแรกกูอึ้งมาก อันนึงเป็นเพลงของเกมเหี้ยนี่ ซึ่งกูไม่เข้าใจสัตว์ว่าเพลงมันมาจากไหน ในเมื่อกูเล่นเกมแม่งแม่งไม่มีดนตรีเหี้ยเลยสักโน้ต แล้วดูชื่อเพลง อ่ะจริงๆก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะ ว่าคนทำเกมที่เหี้ยขนาดนี้จะตั้งชื่อเพลงได้โง่พอกันน่ะ ส่วนอีก ดี แอล ซี ชื่อ You Are Winner ซึ่งพอโหลดมาแล้วเปิดดู ก็จะขึ้น Setup Wizard แล้วเขียนเหี้ยอะไรไม่รู้บนหลังกล่องเด้ เว้นอย่างเดียวคือแม่งเขียนว่า ซี บี Talking เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่น Dota กูยังโดนด่าชิบะอีกเหรอ ซึ่งพอเรากด Winning the Race ปุ๊บ เกมมันจะค่อยๆโหลดอะไรก็ไม่รู้เหมือนไวรัสที่เหี้ยใส่เครื่องเราเว้ย แต่ที่ผมตกใจกว่าคือโหลดโหลดอยู่จู่ๆ achievement มันขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย ซึ่งถ้าถามว่ามันขึ้นเยอะขนาดไหน ขึ้นจนมึงได้ทุก achievement น่ะ ไม่ต้องเช็คก็รู้เว้ย พอพอได้ครบปุ๊บ มันจะขึ้นโลโก้ Your Winner กลางจอให้เราเลยเว้ย นี่แม่งเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ง่ายที่สุดแล้วมั้ง เพราะมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น โหลด ดี แอล ซี กด หนึ่ง คลิก นั่งรอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว แล้วเกมอย่างนี้ได้ achievement อย่างนี้ ไอ้ achievement มันจะเป็นยังไงวะ ผมก็บอกเลยแม่งมีตั้งแต่ด่านรถอะไรมิมมิมอย่าง You Are Winner แต่ที่เหี้ยที่สุดคือแม่งมี achievement ตั้งแต่ A ถึง Z และศูนย์ถึงเก้า แล้วก็สัญลักษณ์ตกใจ ไอ้สัตว์เกมหมาเหี้ยซึ่งพอลงเสร็จปุ๊บ เกมก็จะโหลดโหมดใหม่เข้ามาเว้ย ชื่อว่า Play Bonus Content ถามว่าแม่งคืออะไร แม่งคือเกมขับรถที่ชื่อว่า Midnight Race Club Supercharge แต่ถ้าเกิดว่าเอาง่ายกว่านั้นเลยนะ แม่งคือ Big Rig แต่เปลี่ยนจากรถสิบล้อเป็นรถเก๋ง รถกระบะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แทน ซึ่งความเร็วแม่งไม่ต่างเหี้ยอะไรกับรถสิบล้อเลยเว้ย บังคับก็เหมือนกันเดะ ไฟท้ายก็บั๊กเหมือนเดิม ด่านก็ ห้า ด่านเท่าเดิม ขนาด เอ ไอ แม่งยังขับไม่เข้าเส้นชัยเหมือนเดิมเลยเว้ย แต่มันก็แก้บั๊กบางอย่างออกไป เช่นขับรถข้ามจักรวาลก็แก้ไปแล้ว แต่คุณเชื่อไหมว่าแม่งเหี้ยกว่าเดิมอีกเว้ย คืออย่างนี้ มันใส่ hitbox ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นตึก เสา รถทำให้ถ้าเกิดว่าเราขับชนปุ๊บ เราก็จะเด้งออกมา แถมสะพานก็ไม่ทะลุแล้วเว้ย บางครั้งอะนะ ฟังแล้วอาจจะดูดีนะ แต่มึงจะใส่ hitbox กับทางเท้ามาทำเหี้ยอะไรวะ แม่งกลายว่าถ้าด่านไหนแม่งมีทางเท้า มึงขับได้แค่บนถนนอย่างเดียวเลย แล้วด้วยวิธีการบังคับแบบเนี้ย เลี้ยวยากอย่างกับขอให้เธอหันมาชอบเราบ้างแบบนี้ บอกเลย ยังไงก็ชน แล้วด่านที่เหี้ยที่สุดคือด่าน Small Town Road เพราะไม่รู้คนสร้างถนนแม่งเสพเหี้ยอะไรมา แม่งวางป้ายไว้กลางถนนทำให้มึงขับชนมั่วซั่วไปหมดเลยเว้ย แล้วพอทุกอย่างแม่งทำให้คนเล่นต้องหยุดตลอดเวลา ในเกมแข่งรถ ไอสัตว์ไม่สนุกเหี้ยเลยเว้ย แต่ความเหี้ยที่สุดของแม่งคือมุมกล้อง ที่ทำร้ายคนเล่นจนกูจะอ้วก คืออย่างนี้ เวลาคุณขับรถใหม่ๆพวกเนี้ย มุมกล้องมันจะขยับเข้าขยับออกเรื่อยๆ อารมณ์คล้ายๆคุณเล่น Apex แล้วกดคลิกขวาให้มันเข้า iron sight รัวๆ แล้วไม่รู้ทำไม รถยิ่งเล็กแม่งยิ่งซูมเยอะ การที่มุมกล้องแม่งยึกยักยึกยักแบบนี้แม่งทำให้ผมเมามุมกล้องมากๆ จนเข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีคน Review ว่าเกลียดใครให้ส่งเกมเหี้ยนี่ไปให้มันเล่น เพราะเกมแม่งทำร้ายผู้เล่นสัสๆทั้งทางกระเป๋า ทางสมอง ทางสายตา และทางร่างกาย จนแม่งเป็นประสบการณ์การเล่นเกมที่ทรมานที่สุดที่ผมเคยเจอมา สมแล้วที่เป็นเกมที่เหี้ยที่สุดตลอดกาลจริงๆ กูยกถ้วย You Are Winner ให้มึงไปเลย ทีนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าเกมแม่งเหี้ยนรกส่งมาเกิดขนาดไหน คำถามต่อมาคือแล้วไออีตัวไหนแม่งเป็นซาตานทำเครื่องทรมานจิตวิญญาณชิ้นนี้ออกมาวะ ถ้าเราดูเครดิตของเกมนี้ ชื่อแรกที่เราจะได้เห็นคือเซอร์เกรทิทอฟที่เป็นโปรดิวเซอร์เว้ย ซึ่งไอเนี่ยแม่งก็เคยมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของแฟนเกม Big Rig ใช่คุณฟังไม่ผิดหรอก แฟนเกมเหี้ยนี่ บางทีไอประโยค Why are we here just to suffer แม่งก็จริงชิบหายเลย ชื่อเว็บชื่อ you are winner dot com ห่วย ก็ได้สัมภาษณ์ไอเซอร์เกรเว้ย ปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำเกมเหี้ยนี่เลย เป็นแค่คนนำพวกเกม engine แล้วก็ขายให้กับค่ายเกมชื่อ Stellar Stone เท่านั้น และแม่งก็เอา engine เหี้ยนี่ไปให้บริษัทเกมกากๆในยุโรปหรือแถบรัสเซียทำเกมโง่ๆให้เว้ย ซึ่งตามคำบอกเล่าของเซอร์เกรแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเกม Big Rig กับเกมใน bonus content เนี่ยแม่งยังเป็นแค่ Pre Alpha ว่าง่ายๆก็คือพัฒนาโคตรจะยังไม่เสร็จ แล้วทั้งสองเกมต้องเป็นเกมเดียวกันเว้ย แต่ Publisher เกมนี้ที่ชื่อเกม Muse ดันแบ่งเป็น สอง เกมแล้วขายเพื่อเพิ่มยอดขายนั่นเองเหี้ยดีเนาะซึ่งถ้าคุณคุ้นชื่อเซอร์เกย์ทีทอฟเหมือนกับว่าเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยเล่นเกมหมาเกมหนึ่งที่เคยดังมากๆในไทย ชื่อ Infestation ก็ได้ครับ เพราะมันก็ทำเกมเหี้ยนี่เหมือนกันเว้ย แล้วใครเล่นก็จะรู้เลยว่าแม่งออกมาเหี้ยขนาดไหน บั๊กก็เยอะ ขโมย asset คนอื่นมาใช้ แถมยังโกหกเรื่องคอนเทนต์ ไม่ต่างเหี้ยอะไรกับ Big Rig และคะแนนก็ออกมาไม่ห่างกันเท่าไหร่เลย จนก็เกิดคำถามนะ ว่ามึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆเหรอ เพราะแต่ละเกมของมึงที่ออกมาแม่งขยะไม่ต่างกันเลย ถ้าใครเห็นด้วยกับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ผมด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วย คิดว่า Big Rig เนี่ยแหละ เป็นเกมที่ดีที่สุดในโลกแล้ว รถสิบล้อทำแบบนี้ได้ มีแค่ในเกมตำนานเหี้ยๆแบบนี้แหละ งั้นคุณก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกัน ว่าเกมที่เหี้ยที่สุดที่คุณเคยเล่นคือเกมอะไรละกันนะครับ เอาล่ะผมไปละเดี๋ยวผมขอไปลบ Steam ทิ้งก่อน ไอ้ดีกูแม่งมีมนทินแหละ กูยอมให้คนมาล้อกูขี้แตกดีกว่าเมนกูร้อยเปอร์เซ็นต์เกมระยำนี่ เป็นเสนียดจันไรลาคี Steam กูชิบหายเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย